ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับวันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเราสามารถจะหาเพชรได้ที่ไหนได้บ้างนะครับผมในวันวันหนึ่งเราสามารถที่จะหาเพชรได้ค่อนข้างจะหลากหลายเส้นทางนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาสรุปให้ทุกท่านนะครับผมให้เราทราบกันนะว่าเพชรเนี่ยจะไปทำอะไรครับผมนะอย่างแรกเลยนะครับผมเพชรเนี่ยเป็นไปได้ครับผมที่เพื่อนเราจะอาจจะส่งมาให้นะครับย้ำเลยนะว่ามันจะเป็นการส่งของมาให้ดังนั้นเนี่ยพยายามแอดเพื่อนให้เต็มๆไว้นะครับทุกท่านซึ่งตรงส่วนนี้ของรางวัลตรงส่วนนี้ผมก็รับมาแล้วบางครั้งมันเป็นการสุ่มแจกมานะครับเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเพื่อนเขาจะส่งอะไรมาให้รวมถึงเราส่งอะไรให้เพื่อนอันนี้เราก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับผมที่เราจะได้เพชรดังนั้นพยายามแอดเพื่อนให้เต็มๆไว้นะครับนี่คือเส้นทางที่1นะครับ พอเพื่อนเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีในส่วนของของรางวัลตามจดหมายซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่เห็นไหมนี่ครับผมเพื่อนเขาส่งเพชรมาให้ใช่ไหมเนี่ยครับผมมันจะเป็นการสุ่มมานะมีหลายอย่างครับผมรวมถึงเงินด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ พอเราได้เพชรมาแล้วนะครับผมต่อมาก็คือการใส่รหัสนะครับผมรหัสบางครั้งเนี่ยทางบริษัทนะครับผมหรือทางทีมงานเนี่ยเขาแจกเพชรมาให้เราก็สามารถครับผมไปที่เมื่อเราได้รหัสมาแล้วนะครับผมเราก็สามารถเอารหัสตรงนั้นเข้าไปที่คูปองครับผมจากนั้นก็ทำการใส่ข้อมูลครับผมของตัวข้อมูลนะที่รหัสที่เราได้มาครับตรงนี้เราก็จะได้เพชรมาเช่นเดียวกันโอเคตรงส่วนนี้มันก็คือเส้นทางแบบสามัญทั่วไปนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะมาพูดในส่วนของ quest กิจกรรมกันบ้างดีกว่านะบางครั้งจะมีในส่วนของภารกิจครับซึ่งภารกิจตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถอ่านนะครับผมแล้วก็ทำและเราก็จะได้เพชรมาเช่นเดียวกันนะ โอเคนะครับประมาณนี้ ตรงนี้มันคล้ายๆกับ mission นะครับพอถัดมานะครับผมเรามาพูดในส่วนของร้านค้าร้านค้าเนี่ยเราจะได้ในส่วนของแพ็กเกจเพชรนะครับผมรายวันด้วยนะ นี่ครับผมนี่นะแพ็กเกจฟรีวันละครั้งนะครับผมตัวส่วนนี้เราจะได้เพชรนะวันละ30นะครับ ตรงส่วนนี้นะเราก็ได้รับเพชรมานะครับ ถัดมาครับผมตัวนี้ก็กิจกรรมนะในกิจกรรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเพชรให้เราทำมาค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับเอาประมาณว่ามีเนื้อเรื่องประจำวันตรงนี้ครับผมใช้ทำพวกนี้เนี่ยมันจะมีพวกนี้เยอะมากนะล็อกอินประจำวันก็ได้นะครับตรงส่วนนี้เข้ามาเช็คนะครับผมมันจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากเลยนะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมเข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับเพราะว่ากิจกรรมแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาด้วยหากเราเข้ามาตรวจสอบเช็คดีๆตรงส่วนนี้รับประกันเลยว่าเราจะได้เพชรมาใช้ตุนได้พอสมควรนะครับรวมถึงการผ่านเนื้อเรื่อง quest ตรงนี้ด้วยนะ นี่ครับ นี่นะโอเคนะครับ เยอะมากนะตรงส่วนของกิจกรรม เอาละครับผมในเมื่อพูดถึงขนาดนี้แล้วต่อไปเราจะมาพูดในสิ่งที่เรียกว่าสามัญกันเลยดีกว่านะเพราะว่าตรงนี้นี่ก็คือไอ้ที่เราพูดมาก่อนเนี่ยมันเรียกว่าคล้ายๆกับของที่มีวันหมดนะใช้เสร็จปุ๊บก็มีวันหมดใช่ไหมแต่คราวนี้ครับผมจะอยู่กับเราถาวรแล้วนั่นก็คือในส่วนของน้ำพุนะครับน้ำพุเนี่ยเราจะได้เพชรมานะซึ่งมันจะสุ่มออกมาว่าเราจะได้อะไรก็ว่ากันไปพัฒนาตรงส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะได้เพชรมาเยอะแยะเลยรวมถึงของเขิงเต็มไปหมดครับ ถัดมาจุดหนึ่งครับผมที่เราจะได้ก็คือในส่วนของรถไฟนะครับรถไฟตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะเป็นการส่งของและมีโอกาสได้เพชรมาเช่นเดียวกันนะซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่เพชรแต่ก็อาจจะเป็นของอย่างอื่นที่สำคัญเช่นเดียวกันรวมถึง พวกค่าประสบการณ์นะครับ นะ เราก็แนะนำครับผมก็พยายามทำให้เยอะๆนะครับตรงส่วนนี้ ส่งไปแต่ว่ารถไฟเนี่ยกว่าจะมาทีนึงก็ใช้เวลานานนะเนี่ยครับผม3 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แนะนำนะครับว่าควรจะต้องมีไว้นะ โอเคนะครับที่เหลือนะครับผมก็เป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะ gameplay ครับผมถ้าเกิดเราผ่านเนื้อเรื่องครับผมจนถึงแต้มถึงดับหนึ่งเนี่ยเราก็แน่นอนครับผมเราก็จะได้พวกเพชรนะครับผมตัวส่วนนี้เข้ามานะ นี่เลยนะครับเนี่ยผ่านเนื้อเรื่องครับผมพยายามเก็บดาวตรงส่วนเนื้อเรื่องตัวนี้เมื่อเราเก็บครบถึงดับหนึ่งเราก็จะได้เพชรมา เอามาใช้นะครับ ฮะและต่อมาก็คือในส่วนของ Kingdom Pass นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการรับเพชรกิจกรรม mission แต่ละอย่างเนี่ยซึ่งบางครั้ง pass ตรงส่วนนี้ก็จะมีเพชรแจกมาให้ด้วย ก็อีกหนึ่งในจุด pass ที่แนะนำครับผมให้ทุกท่านมีติดตัวไว้นะครับรับประกันว่าคุ้มแน่นอนนะสำหรับการซื้อ Kingdom Pass นะครับผมเก็บเข้ามาไว้เป็นของตัวเรานะครับซึ่งมันมีเวลาด้วยนะตรงส่วนนี้ก็ถ้ากายคิดมั่นใจว่าตัวเองเล่นจริงเล่นจังนะครับผมขอแนะนำเลยซื้อติดไปได้เลยครับผมของคุ้มจริงๆนะมีทั้งแต่ของแต่งบ้านนะครับซึ่งแต่งบ้านเนี่ยไม่ได้เอามาแค่ความสวยความงามเดียวมันเป็นการเพิ่ม stat ให้กับตัวละครคุกกี้เราด้วย นะอันนั้นก็ขอแนะนำให้จัดไปได้เลยนะครับ โอเคครับทุกท่านหลังจากที่เราแนะนำวิธีการหาเพชรแล้วนะครับผมต่อไปผมจะขอแนะนำวิธีการใช้เพชรนะครับผมใช้เพชรยังไงให้คุ้มค่านะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีครับผมว่าเพชรเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต้องหามาเนี่ยก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดแหละนะว่าทำยังไงครับผมที่จะใช้เพชรที่เราหาได้มาให้คุ้มค่าที่สุดอย่างแรกเลยครับผมขอแนะนำนะครับผม สิ่งแรกเลยนะก็คือการทำทีมให้พร้อมครับผมก็คือการสุ่มกาชานั่นเองนะครับแน่นอนนะว่าการสุ่มกาชาตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องหาตัวละครครับผมที่เอามาช่วยทำให้ปาร์ตี้เราเก่งขึ้นนะซึ่งก็คงหนีไม่พ้นตัวละครนะครับผมอย่างพวก epic ทั้งหลายนะครับซึ่งแน่นอนนะ tier list ตรงส่วนนี้ก็สามารถจะหาดูได้ครับผมในคลิปของHotspringCat ได้นะครับทุกท่าน โอเคครับผมหลังจาก tier list เสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ หนึ่งก็คือสุ่มหาตัวละครใช่ไหมสองคือการสุ่มหาสมบัติครับนอกจากจะทำให้ตัวละครเราเก่งแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาสมบัติดีๆมาใส่นะครับ ซึ่งสมบัติเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งอันที่ ช่วยให้ปาร์ตี้ครับผมของเราเก่งขึ้นเยอะโดยสมบัติเนี่ยที่ออกมานะครับผมดีสุดนะครับต้องบอกเลยว่าตำราพิชิตศึกครับอันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากๆนะแต่ยอมรับว่าอัตราการ drop เข้ามาก็ 5% ครับถือว่าหนักเอาเรื่องต่อมาครับผมก็คือตัวของขนครับผมแวววาวของน้ำตาลนะครับตรงส่วนนี้เป็นของชุบชีวิตเป็นหนึ่งในของที่สำคัญนะครับผมเพราะว่าเวลาเราเจอด่านหลังๆขึ้นมาเนี่ยศัตรูอัดหนักขึ้นมาเนี่ยเราสามารถใช้ตัวของขนเนี่ยชุบชีวิตเราขึ้นมาแล้วทำงาน auto ด้วยนะเป็นของ epic ครับผมอีกหนึ่งชิ้นนะครับผม2ตัวเนี่ยดีมากนะ สองอันนี้คือเป็น epic ที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วถัดมานะครับผมก็คือเขาขวานะครับผมเขาขวานี่จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันนะตัวนี้ก็อีกหนึ่งอันที่ถ้าเกิดเรา level up สูงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับผมนาฬิกานุ่มนิ่มนะครับผมตรงส่วนนี้ลด cooldown นะครับทำให้ skill ของเราอะทำไวขึ้นถ้าในส่วน common เนี่ยต้องบอกเลยว่า2ชิ้นนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สามารถใส่แทนได้เลยนะครับ สมมติถ้าเกิดประมาณสุ่มหา epic ไม่ได้นะครับผมเราก็สามารถซื้อสุ่มนะครับผมตัวของ common ก็คือตัวของเขาขวากับนาฬิกานุ่มนิ่มเนี่ยใส่แทนไปก่อนได้เลยส่วนที่เหลือครับผมก็เลือกเอาตามความเหมาะสมได้เลยนะครับผมถ้าเกิดใครมีตำราพิชิตศึกนี่ก็คือ perfect นะครับเป็นของที่ดีมากๆ1คือสุ่มหาตัวละครสุ่ม2คือสุ่มหาสมบัตินะครับผม3นะครับผมก็คือการทำ landmark ครับการทำ landmark นะครับผมก็คือตัวพวกนี้นะครับนี่พวกนี้เลยนะ ซึ่ง landmark ครับผมแนะนำนะสิ่งที่ควรจะต้องหาอย่างแรกเลยนะครับผมทำอันแรกเลยนะก็คือสิงโตครับผมนะรูปปั้นสิงโตเยลลี่ในฝันโดยรูปปั้นเนี่ยจะส่งผลเพิ่มพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้เราเริ่มต้นที่ 5% นะครับผมเราสามารถ up level ได้พอเรา up level ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีของเราก็จะเยอะขึ้นนะครับและอันที่2ครับผมก็คือตรงส่วนนี้เพิ่มพลังชีวิตครับนะส่วนแก้วหยดน้ำค้าง2อันเนี้ยเป็น2อันแรกที่ผมแนะนำครับผมให้ทำขึ้นมาเพราะว่ามันส่งผลต่อปาร์ตี้โดยรวมทั้งหมดนะ ตามนี้เลยครับอันที่3นะครับผมก็คือปราสาทจอมมารนะตรงส่วนนี้จะเป็นลดความเสียหาย 5% นะครับอันนี้คือตาม step เลยนะก็คือรูปปั้นนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยหยดน้ำค้างปราสาทจอมมารนะครับความจริงมันมี landmark เยอะแยะนะครับผม เยอะแยะเต็มไปหมดนะที่ถ้าหาว่าสนใจนะครับผมก็มาที่สร้างครับผมและเลือกตกแต่งนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะมี landmark เยอะเราสามารถจะเช็คได้อย่างเช่นอันนี้นะ เดี๋ยวนะครับมันจะมีหลายอัน แต่ต้องบอกว่า landmark พวกนี้ใช้เพชรซื้อนะครับนี่นะเราก็ดูเอาเช็คว่ามีอะไรขาดอะไรบ้างครับผมเนี่ยเพิ่มอัตรา critical นะครับสมมติอันนี้ใช้แค่ 70,000 นะครับผมแต่ว่าซื้อเสร็จปุ๊บนะครับผมต้องดูด้วยนะมันจะมีค่าก่อสร้างนะครับซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเช็คด้วยว่าเอ้ยค่าก่อสร้างเรามีไหมถ้ามีปุ๊บเราก็ซื้อมาแล้วก็วางได้จะส่งผลต่อปาร์ตี้ของเราโดยรวมนะครับเนี่ยเราก็เช็คได้ครับผมเนี่ยลดเวลาการค้าลดเวลาการขายครับผมของรถไฟใช่ไหมรถไฟก็อย่างที่บอกครับผมว่ามันเป็นหนึ่งอันที่สำคัญนะครับผมมันช่วยให้เราได้เพชรด้วยนะรวมถึง เนี่ยครับผมลดเวลาฟื้นฟูของเยลลี่ stamina นี่ก็คือ stamina เราจะมาไวขึ้นนะ ฮะส่วนไอ้นี่ครับผมก็คือหินวิญญาณนะครับถามว่าหินวิญญาณดีไหมนะก็คือมันเป็นหินที่มีโอกาสสุ่มได้ common rare epic นะครับมันก็ทำให้ตัวละครเราได้ง่ายขึ้นสำหรับตรงส่วนนี้เนี่ยของหินวิญญาณเนี่ยก็คือขอละไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าใช้เวลาสร้างต้อง1วันเชียวนะครับตรงส่วนนี้นี่1วันได้1อันนะครับนะ1วันได้1ตัวนะก็ถามว่าคุ้มไหมถ้าเพชรเหลือจะลองมาสุ่มตรงส่วนนี้ก็ได้ครับแต่คิดว่าแนะนำพยายามทำปาร์ตี้ให้พร้อมก่อนนะครับผมพอปาร์ตี้พร้อมแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสได้โดยมันจะมี2อันนะก็คือสวนสนุกนะครับผมกับในส่วนของ นี่ครับผมเครื่องสุ่มลูกบอลนะครับผมอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็คือหินวิญญาณนะพวกนี้คือเรามีโอกาสสร้างมา2ตัวนะครับผมแล้วก็สุ่มทุกวันแค่นี้เองนะ เนี่ยครับเนี่ยมันจะใช้เงินได้ครับผมเนี่ยปริมาณเพิ่มเงินจากการต่อสู้นะครับดังนั้นเนี่ยลดเวลาการส่งลูกบอลนะครับผมออกสำรวจเห็นไหมครับอันนี้ก็คือหลักๆแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นแลนด์มาร์คแนะนำตรงส่วนนี้เนี่ยว่ามาเมื่อทำทีมพร้อมแล้วนะครับผมก็แนะนำทำพวกแลนด์มาร์คพวกนี้ขึ้นมาจะช่วยให้ปาร์ตี้เราเก่งขึ้นเยอะนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ3หลักนะครับผมที่ทำให้ทีมเราเก่งขึ้นมีแค่นี้นะ โอเคนะครับผมต่อไปก็คือสุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นลักษณะการใช้เพชรเพื่อความสะดวกสบายของตัวเรามากกว่านะครับโดยความสะดวกสบายตรงส่วนนี้เนี่ยจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะอ่ะอย่างแรกนะครับผมอย่างที่เราพูดถึงก็คือในส่วนของการเพิ่มช่องในการสั่งวัตถุดิบพวกนี้เพราะถ้าเกิดใครที่ประมาณว่ารำคาญนะครับผมบางของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็สามารถมาใช้ได้นะก็คือเพิ่มขนาดแต่โดยส่วนตัวแล้วผมเฉยๆนะครับผมก็ขยันมากดก็ได้ครับนะตามนี้แล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มนะครับผมคนแคะนะครับผมคนแคะที่มาช่วยในการก่อสร้างบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นก่อสร้างใครเป็นพวกแบบช่างสร้างอย่างผมเนี่ยเห็นไหมสร้าง3ส่วนแล้วก็มันก็กลายเป็นว่าเราต้องมานั่งเสียเวลาอัพบ้านน้ำตาลอย่างเงี้ยเห็นไหมเวลาอัพบ้านพวกนี้ใช่ไหมครับผมบางครั้งเนี่ยเราสร้างมาแล้วมันต้องรอนานครับตรงส่วนนี้ผมก็สร้างมาเนี่ยผมตอนแรกมันมีแค่2อันไหมผมก็ทำมา1อันก็ทำให้ผมการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับผมไม่ต้องมานั่งรออะไรเป็นชั่วโมงชั่วโมงตรงส่วนนี้เพราะว่าของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างบางอย่างเนี่ยสร้างเป็นเกือบ20นาทีเลยเห็นไหมโอ้โหพอสร้างมาขนาดนี้ปุ๊บนี่เราต้องมานั่งรอ20นาทีมานั่งกดผมขี้เกียจเลยผมก็เอาไว้3อันเนี่ยแล้วมันช่วยให้ผมพัฒนาบ้านค่อนข้างจะไวขึ้นนะครับการอัพเลเวลนะแต่อย่าลืมว่าเราก็ต้องทำของเพิ่มเช่นเดียวกัน ตรงส่วนนี้ครับผมส่วนอีกอันหนึ่งก็ไม่ค่อยจะนิยมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ก็คือการใช้เพชรเร่งเวลานะครับผมตรงส่วนนี้ไม่ค่อยจะแนะนำนะหลักๆก็คือเสียดายไงก็ไม่รู้ โอเคนะครับผมหลักๆของการใช้เพชรนะครับผมก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมยังไงถ้าเกิดใครชอบสำหรับคลิปนี้ครับผมก็สามารถฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามกันได้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับผม HotspringCat จะมาทำคลิปแนะนำในเกมของ Cookie Run เรื่อยๆงั้นบ๊ายบายครับสวัสดีครับ